ก็เลยจะถึงห้วยล้านกับมู
แม้คืนวันไกล เจ้าของมาอยู่ให้แล้ว
ปีนี้เล่าพิเศษนะ
แต่ว่า
เออ
อืม
สิ้นเดือนนี่ เปิ้นก็อยากจะให้คนที่การทำบุญร่วมกัน
นะนี่เดินไปพูดออกจาก
เอาไปแจกให้หมู่ชาวบ้าน เปิ้นศาลากลางมานะ ที่อยู่หมู่8
หนึ่งกวนจะหนักหน่อย
น่าสนใจ
มันต้องสุนทรียภาพอะไรไปเนี่ยแหละ
ใส่หมวกพร้อม เดี๋ยวถามไปมีไผเคยคั่วผมก็ครับพี่เนี่ย
มกมะขาม
เดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านคั่วครับผม
จิบกาแฟแลสวน เศรษฐกิจพอเพียง
นี่ เดี๋ยวก็มีกาแฟแมวนะที่มันว่าเดี๋ยวมีนะเนี่ยโอ้จะบ่ได้ยังใหม่อยู่
ไม่
คุณหนุ่ยต้องเก่าเลย
30 กรัม กับเนี่ยไซฟอน เทลงไปเลย
ขอบคุณครับ ให้หลายคน
พึ่งโขนกิน
ตั้งเดี๋ยวหมื่นปลายเนาะโทรไปจิกจิก ถ้ากูได้เนี่ยมันก็ได้ไง
10% เป็นอย่างก็ว่าไปเนาะ
เปอร์เซ็นต์ไปเลย
อันนี้นี่อะไร
กินนึกเลย
มึงกินครับ
ขายออก แล้วข่าวติดคอนี่ยุ่งอยู่ ขนาดนี้นะ เถียงกลายเป็นรุ่นเดียวกันแล้วกัน
กันมัน ตีไฟฟ้า
อืม
อันนี้จะเป็นตัวดิบนี่คือขาขายกาแฟ
อืม
ก็เบอร์หนึ่งนี่เราใจที่20 กรัมนะครับเอาเซตไปศูนย์ก่อนนะ กาแฟแรงดันสุญญากาศของญี่ปุ่นเนาะสไตล์ญี่ปุ่น ถ้าเราใจกาแฟที่มาในแรงดีๆมันก็จะหอมไฟแล้วก็สังเกตนะครับ การใส่ของไซฟอนเนี่ยเพื่อใส่น้ำเพื่อจะเหลือตั้งลุ่ม แต่ถ้าใส่กาแฟใส่น้ำน้อยปุ๊บ เดี๋ยวอากาศที่อยู่ตรงไหนเนี่ยครับมันจะรวบรวมตัวกันกลายเป็นแรงดันและดูดในขั้วเขาขั้วไปเลย อันนี้ผมขอเปลี่ยนใหม่ก่อนนะ
ว่า ไปดอนรอไปดอน
สถานการณ์คั่วนะครับถ้าใส่เม็ดเข้าไปนั่นนะ คั่วคือการคั่วคือกาแฟนี่กิ้งนะครับคั่วประมาณนี้ครับ ขาว ความละเอียดความหยาบตาใสขาวครับใส่รากว่ากาแฟเก็บจะได้ที่แล้ว
อ๋อเม็ดมัน
แล้วก็สังเกตคุมควันครับแบบนี้เนาะ
อืม
แล้วก็ปิดไฟ
อ๋อ
ครับเราที่
พี่นุ้ยสูบต้องสูบบุหรี่เลยเนี่ยนะมา
นี่ครับ
เดี๋ยวคุณ
อ๋อจะเป็นหล่อนที่นี่
ครับให้มันคืนสภาพก่อนให้มัน เก็บความร้อนเก็บช่วยนี่หลายคน พี่สิงห์หาขยะอยู่พอพี่สิงห์จะได้เขียนไว้
อ๋อทีนี้มัน
อ๋อน้ำตอนนี้อันนี้เป็นนี่เนาะ
เอออันนี้มันเหมือนเป็นรอบ
ร้อนแหละ กล้วยดิบ
อืม
ครับเวลาดิบมันจะเลี้ยงซ่อนดี เก็บเต็มกล้วยนะครับ
อ๋อ
อืมหมุนคอได้นะ
ครับ
คือที่มันบด
นะครับ
เออถ้ามีใบเนี่ยก็คือเดินทาง
ไม่พอวะ เวลาไปกินร้านดังๆเนี่ยเปิดมาเซิร์ฟเขาเนี่ย
ไปได้อยู่